ในโลกนะครับ นงนุชสกาล่า นงนุช pattaya โชว์แสดงครับ การแสดงมีรอบเดียวครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับ การแสดงรำไทยร่วมสมัยรำไทยสี่ภาคนะครับ แล้วก็ การแสดงช้างแสนรู้
แต่เรามาก็กี่โมง
ที่นี่มีบริการครบวงจรนะครับ มี ห้องอาหารสถานที่จัดงานเลี้ยง ห้องประชุมสัมมนา แล้วก็จะมี บริการห้องพักด้วยนะครับ
นะ
แล้วก็ห้องสัมมนาครับ
พอปิดแล้วรอนะ
ส่วนบริการห้องพักฝั่งด้านนู้นนะครับ ข้างหน้าห้องอาหารพับพึง
ทำไมอันนี้เราไปทางเนี้ย
ช่วงเช้าอาหารเช้าสำหรับลูกค้าพักบ้านครับ ส่วนลูกค้าทั่วไป ที่ซื้อไปเก็บทานอาหารจะเปิด 11 โมงถึงบ่าย 3นะครับ ตรงนี้สวนยุโรปนะครับ
เออสวนยุโรปเนี่ยพี่เคยมา
ที่นี่แล้ว
อบรมตรงนี้แหละ
ที่นี่จะเป็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็น สวนสัตว์แบบปูนปั้นด้วยนะครับ สัตว์ต่างๆที่ทำขึ้นมามีมากกว่า100 ชนิดนะครับ อันนี้ตัวเมียแคทนะครับ เสือชีต้าก็มีท่านประธานต้องการให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ยั่งยืนนะครับสำหรับเด็กๆเยาวชน ครับอยากให้เข้ามา ได้ดูพันไม้ถ่ายรูปกับสวนสวยๆนะครับ แล้วก็ได้ดูเรียนรู้สัตว์ต่างๆด้วยนะครับ สำหรับเด็กๆเยาวชน อันนี้ปีกมดนะครับ
เด็กตื่นเต้นใหญ่เลย
กองทัพมดเป็นมดงานครับสื่อถึงความขยันความสามัคคีนะครับ
นะเราดูไปหมดแล้ว เดินกันเหนื่อย2 ชั่วโมง
ยีราฟก็มี
นี่ลงรถ
กิ้งก่าคาเมเลียน
นี่ก็คามิเลียน สวยสวยสวย นั่งรถรีวิวก็ได้ทีกระลุง แต่จริงๆเราเดินกัน ทั่วแล้วนะครับครบหมดแล้ว
ขวามือสวนรถนะครับ ชั้นที่2ครับข้างบน สวนรถรถสวยรถแปลกรถโบราณ นะครับข้างหน้า ขวามือเส้นทางเข้าชมสวนรถนะครับข้างบนนะครับสวนรถ รถสวยๆ ผมจะเป็นเส้นทางเข้าชมนะครับ แบบอัลปาก้าอันนี้กิ้งก่ากิ้งก่าแผงคอ โอ้เต้นก็มีครับข้างบน นะครับลูกค้าบางท่านก็ เลือกเดินชมจากมุมสูงนะครับก็สามารถเดินสกายวอล์กก็ได้นะครับ นอกจากสัตว์ต่างๆข้างในจะมีแมลงด้วยนะครับ แมลงเต่าทองแมลงอัญมณีมีหลากหลายชนิดนะครับ ข้างหน้า อันนี้เต่ายักษ์ เต่ากาลาปากอสนะครับ คอยาวบนหลังเต่าบอนไซนะครับ บอนไซนี่เป็นการดัดตัดแต่งต้นไม้ให้อยู่ในพื้นที่จำกัด ความหมายก็คือความมั่นคงนะครับโตช้าอายุยืนยาวครับเต่าแล้วก็บอนไซ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับมุมนี้วิวสวยนะครับข้างบน มองจากมุมสูงครับ ข้างในจะมีสวนฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็หุบเขาไดโนเสาร์ ครับตรงนี้ครับมุมนี้อีกจุดหนึ่งครับวิวสวยศาลาเทวดาข้างบนนู้นครับ ครับสวนฝรั่งเศสข้างในแล้วก็ภูเขาไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สองตัวนู้นครับยาวที่สุดในโลกนะครับ อันนี้สโตนเฮนจ์ครับสวนหิน จำลองจากประเทศอังกฤษ นี่ตัวโอคาพี เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับยีราฟนะครับแต่ว่าขาเหมือนม้าลาย อันนี้กวางมูส ไดโนเสาร์ข้างในนู้นครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นสวนฝรั่งเศสนะครับสวนฝรั่งเศสต้องขึ้นสกายวอล์กด้านบนนะครับวิวสวย ตรงนี้สวนปาล์มครับรวบรวมจากทั่วโลก อันนี้กะลามะพร้าวนะครับมะพร้าวทะเล
เมล็ดอะไรนะ
มะพร้าวทะเลนี่เป็นพันไม้ที่มีเมล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามะพร้าวก้นสาวนะครับ ต้นจริงนะครับต้นจริงลูกจริงข้างๆครับที่มีกรงเหล็กล้อมนะครับ ใช้เวลา30 ปีนะครับกว่าจะติดลูก
โอ้นั่นไงของจริงข้างล่างนะ
ติดลูกแล้วต้องรออีก7 ปีถึงจะสุกนะครับ
โอ้โห บ้ามาก
นะครับต้นใหญ่นี่ก็ใช่ครับ
7 ปี
มะพร้าวทะเล
30 บวก 7
ตรงนี้สวนพฤกษศาสตร์ครับออตัสโบตานิคัส
ตรงนี้ที่เราเดินมา
เป็นสถานที่
นิดเดียว
รวบรวมพันไม้นะครับแล้วก็ศึกษาค้นคว้าวิจัย
เรามาเรื่อย งานปิด
รถจะจอดให้ลงถ่ายรูปข้างในนะครับจุดขึ้นรถกับ ตรงนู้นนะครับร้านกาแฟไดโนเสาร์นะครับ ขากลับขึ้นรถได้ทุกคันนะครับ ไม่เกิน6 โมงนะครับ6 โมงเย็นรอบสุดท้ายรถ วิ่งถึง6 โมงนะครับ อันนี้กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดครับของเพชรหึง เขาออกดอกช่วงเดือนที่แล้วครับแล้วดอกเขาอยู่ได้แค่เดือนเดียวตอนนี้ดอกกลายเป็นฝักไปหมดแล้วครับเป็นลูกหมดแล้ว อันนี้นกอีมู อันนี้วัวมัด งานประติมากรรมภาพวาดพวกนี้ก็ทำ ในช่วงโควิดนะครับช่วงนั้นสวนปิด2 เดือนนะครับ
โอ้ช่วง
ช่วงนั้นก็ไม่มีลูกค้ามาครับ
ทำช่วงโควิดนี่เหรอ อืม
ท่านประธานหางานให้ทำครับท่านไปซื้อหินมา
หางานให้ได้
ให้พนักงานร่วมด้วยช่วยกันทำเป็นประติมากรรมภาพวาด
พี่ก็ว่าอยู่แต่ก่อนมันไม่มีนะ ถ้าว่าจากหินเนี่ย
ตามสถานที่ต่างๆนะครับ
ทำสวยมากนะ
ช่วยกันแตะแม้กระทั่งห้องน้ำนะครับทำกันตอนนั้น
เออห้องน้ำที่เราเดินผ่าน
นะครับ
ประธานหางานให้ได้บอก
เจ้าหน้าที่พนักงานบางส่วนก็มาทำเนอร์เซอรี่ตรงนี้ครับมากรอกดิน
นี่โอ้โห
ทำบ่อเพาะชำตะบองเพชรทำเป็นเนอร์เซอรี่
เด็ดเด็ด
พนักงานบางส่วนก็ไปปั้นกระถางนะครับ
เนอร์เซอรี่ตะบองเพชร
เดี๋ยวจะนำทุกท่านเข้าไปชมด้านในครับเ
นี่เขากำลังขยายไปอีกนะในอนาคต
ดี๋ยวเข้าไปครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในนู้นครับ นี่ถือว่าใหม่ล่าสุดก่อนหน้านี้จะไม่มีนะครับเนอร์เซอรี่ให้ชม
ใหม่จริงๆแต่ก่อนไม่มี
อืมสวยมากเลยอ่ะ
ข้างหน้า ตรงนี้เนอร์เซอรี่ฟาร์มนะครับที่แฝงด้านบนเฟิร์นครับ เฟิร์นใบมะขามเฟิร์นข้าหลวงเฟิร์นหลังลาย
ตรงนี้
ก็จะมีไม้เลื้อยด้วยครับ จะใบงามพลูด่างคาวฤาษีคาวฤาษีที่ห้อยข้างๆส่วนริมถนนก็ไม้มงคลครับกลุ่มไม้ใบหลากสี นะครับแต่ละสายพันธุ์สีสันของใบจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม้ใบมีสี
อืมสวย
ฝั่งนี้บอนไซครับข้างบนนู้นชะแนบทองนะครับ เป็นพันไม้ของออสเตรเลียครับชะแนบทอง นี่ท่านประธานสั่งเข้ามาใช้ช่วงงานถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงร.9ครับ ช่วงนั้นท่านกลัวว่าดอกดาวเรืองจะไม่พอครับก็เลยสั่งชะแนบทองเข้ามานะครับภูมิทัศน์รอบพระเมรุ ข้างหน้าชวนชมครับ ชวนชมนี่ก็มี หลากหลายนะครับ โชว์รากด้วยนะครับมีการจัดรากแต่งรากด้วยครับ ช่วงนี้ดอกยังน้อยอยู่ครับ นี่มะพร้าวทะเลครับที่เพาะขึ้นมาใหม่ ใช้เวลา2 ปีนะครับกว่าจะงอก ครับสะดือออกมาจากกะลาจะลงดินก่อนครับ2 ปีถึงจะงอกขึ้นมา
นี่เหรอมะพร้าวโอ้โห
โอ้โห
อายุก็คือนับใบครับปีละใบ
ปีละใบ
ครับ2 ใบก็2
โอ้โห
ปี ข้างในไม่มีน้ำนะครับก็จะมีเฉพาะเนื้อเนื้อเขาจะเหมือนจาวมะพร้าวจาวตาลบ้านเราครับคล้ายๆขนมปังครับน้ำไม่มีครับข้างใน
นี่คือธรรมชาติของโลกเราอลังการขนาดนี้ มะพร้าวทะเล
ครับ30 ปีติดเมล็ดครับ7 ปีเมล็ดสุก
อุ้ยสวยมากเลย
ทำไมจัดยิ่งใหญ่จัง
แต่บอนไซกว่าจะได้ขนาดนี้ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับ อันนี้ใช้ต้นตะโกครับ ชวนชมรากสีทองหาดูยากนะครับหายาก นะครับ
ชวนชม
ชวนชมรากสีทอง ที่นี่มีอยู่2 ต้นแต่บอกว่า2 ต้นครึ่งก็ไม่ได้อันนั้นไม่ถึงครึ่ง <laughs> เดี๋ยวต้นเล็กนี่อีกต้นหนึ่งครับแล้วก็ตรงโน้นอีกครับ อันนี้รากเป็นสีทอง นะครับ ถ้าลำต้นสูงๆเขาจะใช้วิธีการยืดนะครับ โดยการใช้ท่อครับสวมช่วงเล็กๆเราก็จะยืดแข่งกับท่อขึ้นมาเพื่อหาแสงครับ
โอ้สวยมากเลย
สวยมาก
เนี่ย
ทำอลังการจริง
เราเดินมาไม่ถึงหรอก
โอ้เมื่อย
มีสับปะรดสีครับ สับปะรดสีนอกจากอาจจะเป็นไม้ประดับยังเป็นพันไม้ฟอกอากาศด้วยนะครับ แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ จะมีอยู่3แบบนะครับ แบบโชว์ใบนะครับ แล้วก็จะมีแบบ โชว์ดอก แล้วก็จะมีโชว์ลูกโชว์ผลนะครับ โชว์ดอกครับ มีหลากหลายรูปแบบครับ ดอกเขา ตรงนี้ก็เริ่มทำขึ้นมาใหม่นะครับ
นี่มันขยายมาเรื่อยๆ
แต่ที่นี่จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอด ขยายเพิ่มอยู่ตลอด นิยามของท่านประธานก็คืออีกนิดนึงนะครับ พอจบจากตรงนี้ก็อีกนิดนึงไปเรื่อยๆ ตรงนี้สวนกระถางครับ กระถางพวกนี้ก็ปั้นเองนะครับ ปั้นกันเอง ปั้นเองเผาเองทั้งหมดเลยครับ หนึ่งเดียวก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้บล็อกนะครับ เป็นงาน handmade ครับ ปั้นเอง ตกแต่งด้วย ไม้ในร่มครับ ไม้ในร่ม ไม้ภายใน
กระถางปั้นมือนะครับ ไม่มีบล็อก ปั้นอันต่ออัน
อย่างพนักงานบางส่วนก็ลงไปปั้นกระถาง โรงปั้นนี้จะอยู่ที่สวนนงนุช2ข้างล่างนะครับ ก่อนหน้านี้พนักงานบางส่วนก็มานั่งกรอกดินตรงนี้ครับ ทำตะบองเพชรกันข้างหน้า
สำหรับลูกค้าที่นั่งรถเที่ยว รถชมเดินมาไม่ถึง
อันนี้เป็นการ จัดสวนแบบประหยัดพื้นที่ครับ สวนถาด ใช้พื้นที่น้อย ดูแลง่าย จัดได้หลากหลายรูปแบบครับ นะครับ พนักงานก่อนหน้านี้ก็บางส่วน ท่านประธานให้ไปตัดแก้วมังกรครับ มาทำเป็นฐาน ก็ใช้ตะบองเพชรต่อ ตะบองเพชรลูกเล็กๆที่ไม่มีลำต้นนะครับ มาต่อด้านบน ตรงนู้นก็ใช้ตะบองเพชรที่เป็นแท่งยาวๆครับ มาทอนเป็นท่อนๆแล้วก็ชำ แล้วก็เอาลูกกลมๆไม่มีลำต้นต่อ ริมถนนอากาเว่นะครับ แล้วก็สลับกับลิ้นมังกร ก่อนหน้านี้ก็ทำกันอยู่ตรงนู้น นะครับ มีหลากหลายสีครับ ลำต้นแก้วมังกรเท่านั้นนะครับ นำมาชำทำเป็นฐาน เขาเป็นพันไม้ตระกูลเดียวกันครับอยู่ด้วยกันได้ ไอ้ลูกกลมๆนี่ก็อยู่กับที่เป็นแท่งได้นะครับ นี่ถังทองครับข้างในนู้นครับถังเงินลูกเหมือนกันครับแตกต่างกันที่สีของหนาม นะครับลูกกลมๆนี่ก็อยู่กับที่เป็นแท่งยาวๆได้ครับเอามาต่อกัน ช่วงนั้นก็ตัดเอาแก้วมังกรแปลงด้านหน้าเนี่ยครับ แล้วก็ตะบองเพชรชุดนี้แปลง ตัดแล้วก็นำไปทอนเป็นท่อนๆทำ เดี๋ยวดูกระบองเพชร ตรงนี้สวนนานาพันธุ์ครับ
ทำไมเราเดินมาไม่ถึง
คอลเลคชันไม้ดอกไม้ประดับ
มันไกลมาก
สวยมาก
200 กว่าชนิดนะครับตกแต่งด้วยฟลามิงโก้
2,000 กว่าชนิด
ช่วง
ฟลามิงโก้จริงที่ตายแล้ว
ที่จัดช่วงแรกๆพันไม้ยังไม่โตครับยังไม่มีสีสันท่านประธานนั้นก็เลยนำฟลามิงโก้มาลงครับ แต่ว่าตอนนี้พันไม้เริ่มโตแล้วครับเริ่มมีสีแล้ว
อะไรนะเนาะ ตัวว่าอะไรนะ
ก็ตอนเรามาลงต้นไม้ยังไม่มีสี
ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มไม้ใบนะครับ ใบหลากสีที่เห็นสีแดงดอนหญ้าไม่ใช่ดอกนะครับใบอ่อนนะครับ
อืม
พอนานๆไปใบจะกลายเป็นสีเขียว ดอกของเขาก็คือจะเป็นรูปดาวสีเหลืองเล็กๆครับอันนั้นคือดอก
อ๋อแดงๆนี่คือ
แต่ที่เห็นสีแดงนี่ใบครับ
ใบมันนึกว่าดอก
ใบ
โห
มีหลายสีครับสีชมพูก็มีสีขาวก็มีสีส้มก็มีครับ
มีต้นไม้อย่างนี้ด้วยเหรอ
ทำไมเราเดินมาไม่ถึงอ่ะ สวยอ่ะแต่ว่าเราก็เข้าไปถ่ายรูปไม่ได้อยู่ดี
เนี่ยตอนที่พี่มาพวกไดโนเสาร์
ใช่ไหม
นะครับ
เนี่ยเขากำลังเพิ่งต่อเติมก่อสร้าง
ข้างหน้านี้ก็ปรับเปลี่ยนอีกแล้วครับก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นแปลงชวนชมครับ
แต่ 5 ปีที่แล้ว สวยมากเลยหมดเลย
ท่านประธานมักจะทำเป็นสวนบัวครับแล้วก็จะนำบัว
ตายครับ
ทุกสายพันธุ์นะครับมาลงตรงนี้
อืม
ศึกษาเรียนรู้สำหรับเด็กๆด้วยครับ สำหรับจะทำเป็นอ่างบัวแต่ยังไม่แน่ใจครับว่าจะออกมารูปร่างแบบไหน
เขาออกแบบไว้หมดแล้วเนาะ
อืม
เนรมิตไว้หมดแล้ว ภูเขาไดโนเสาร์มาแล้ว
ครับเขาไดโนเสาร์ตอนนี้ที่ทำเสร็จแล้ว800 กว่าตัวนะครับ
800 กว่าตัว
239 สายพันธุ์ อันนี้ก็ปั้นเองนะครับ ถ้าตัวใหญ่ก็ปั้นกันตรงนี้นะครับถ้าตัวเล็กก็จะปั้นจากด้านในแล้วก็ย้ายออกมา
ปั้นเองด้วย
อ๋อปั้นตรงนี้เลยถ้าตัวใหญ่
โอ้โห
ใช่ครับ ตั้งนั่งร้านปั้นกันตรงนี้เลย
ได้
จุดขึ้นรถกลับตรงโน้นนะครับร้านกาแฟไดโนเสาร์นะครับ
ฝีมือดีมาจากไหนเนี่ยเนาะ
ส่วนจุดที่รถจอดส่งให้ลงข้างหน้าครับ เดินไม่ไกลนะครับร้านกาแฟสองร้านที่ห่างกันน่าจะไม่ถึง100 เมตรนะครับ รถจะส่งข้างหน้าครับ พอส่งเสร็จแล้วรถจะเลื่อนไปรอรับฝั่งโน้นครับร้านกาแฟไดโนเสาร์จะมีป้าย แนะนำเส้นทางนะครับติดไว้ตามเสาไฟฟ้านะครับ ถ้ากลัวไปไม่ถูกก็สังเกตได้เลยครับจะมีป้ายแนะนำเส้นทางนะครับ ฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านโน้นเองครับไม่ไกล เดี๋ยวรถจะส่งข้างหน้าเลยครับ ตรงนี้จะมี สวนตะบองเพชรนะครับแล้วก็สวนสายหิน จุดขึ้นรถกลับเดินตรงไปฝั่งด้านโน้นนะครับ
ด้านซ้ายมือเจดีย์เหลืองๆเจดีย์จำลองแต่ละจังหวัดในประเทศไทยนะแต่ละจังหวัด
เชิญครับ
ด้านบนก็เป็นหอเทวดาซ้ายมือก็เป็นหอระฆังนะ
ก็ บ๊ายบายนะครับสวนนงนุช วันนี้ใช้เวลาคุ้มมาก
กี่ชั่วโมงคะวันนี้
ประมาณ4 ชั่วโมงได้ครับเนี่ย
ต่อมาก็ทางด้านขวามือเป็นการจัดสวนในแนวตั้ง <coughs> เรามีที่แคบและก็สามารถจัดสวนได้ภายในสวนคือต้นอากาเว และก็มีกิ้งก่าแขวนคอนะ <coughs> ซ้ายมือเรียกว่าศาลาสีเมืองมีพระพุทธรูปอยู่3 องค์ด้านบน ส่วนด้านล่างก็เป็นน้องอูฐก็หมีแพนด้าพนักงานเราปั้นเองทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็กลับมาในเส้นทางเดิมซ้ายมือก็จะเป็นหมูจิ๋วนะด้านซ้ายมือเรียกว่าหมูจิ๋วนะครับ แต่ตัวไม่จิ๋วแล้วตัวพร้อมที่จะหันได้เลย
จิ๋วหมูน้อยหมูอุ๋ม
ซ้ายมือก็เป็นไฟไบซันนะ <coughs> เป็นไฟไบซัน ขวามือตรงนี้เรียกว่าฟางออริกนะเป็นฟางออริก ขวามือก็สวนฟาร์มโลกด้านล่างก็ฟาร์มโบส ซ้ายมือก็จะเป็นแรดขาวนะซ้ายมือ ต่อจากแรดขาวมาเป็นวอลลัสนะครับหรือแมวน้ำนะครับ ซ้ายมือด้านนี้ก็เป็นสโตนเฮนจ์นะหินจำลองเราจำลองมาจากประเทศอังกฤษเลย หินทั้งหมดมี138ก้อน บริเวณด้านหน้าของเราสัตว์ทุกชนิดนี้พนักงานเราปั้นเอง ขวามือด้านบนก็เป็นต้นตาลนำเข้ามาจากหมู่เกาะมาดากัสการ์นะ ต่อจากต้นตาลก็เป็นต้นอินทผลัมนะขวามือด้านบน ต่อจากอินทผลัมก็เป็นต้นตาลประเทศไทยเรานะครับ ส่วนด้านขวามือด้านในเรียกว่าสวนลิ้นแม่ยายนะอยู่ด้านนอกชื่อลิ้นมังกรเข้ามาด้านในเปลี่ยนเป็นลิ้นแม่ยายไปเลย
ก็ บ๊ายบายนะครับสวนนงนุช วันนี้ใช้เวลาคุ้มมาก
กี่ชั่วโมงคะวันนี้
ประมาณ4 ชั่วโมงได้ครับเนี่ย
ต่อมาก็ทางด้านขวามือเป็นการจัดสวนในแนวตั้ง <coughs> เรามีที่แคบและก็สามารถจัดสวนได้ภายในสวนคือต้นอากาเว และก็มีกิ้งก่าแขวนคอนะ